น้องกัน ก็ฝากประชาสัมพันธ์งานในส่วนของงานประกวดพระเครื่องด้วยนะคะ ในวันที่ 29 มิถุนายนนะคะ 2568 ที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะนะคะ ในส่วนของกรรมการก็ยังมีอาจารย์พลนะคะ แล้วก็กรรมการอีกหลาย ๆ ท่านที่ให้ ความร่วมมือนะคะ เข้าร่วมงานประกวดนะคะ เป็นกรรมการในส่วนการตัดสินพระเครื่องนะคะ
ครับ
ทุกสายนะคะ รอบนี้เรามีกรรมการ
หลวงปู่ทวด
พิเศษ ใช่ค่ะกรรมการพิเศษที่มาจากสายใต้โดยตรง
อาจารย์
แล้วก็กรรมการอื่นๆอีกหลายท่านของเราก็ยังให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพระเครื่อง
ครับ
อยู่เหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของงานประกวดเนี่ยน้องกันก็ยังเอาในส่วนของกล้อง1000x นะคะ ก็ยังเป็นอาจารย์สิทธิชัยนะคะ ที่ยังให้ความรู้เกี่ยวกับกายภาพเบื้องต้นก่อนเข้างานนะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของเครื่องตรวจมวลสารเนี่ย ก็ยังเป็นอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่เอามาให้ร่วมงานกับเรานะคะ ในงานประกวดนะคะ แล้วก็รอบนี้ ก็ฝากงานด้วยนะคะ ก็งานดีมีมาตรฐานต้องชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์
พระสมเด็จที่นำให้ชมองค์นี้นะครับ ก็เป็นพระสมเด็จยุคปลาย เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม ซึ่งจำลองพุทธศิลป์มาจาก พระพุทธรูปยุคสุโขทัย องค์นี้ ธรรมชาติของความเก่าค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ แสดงว่าพระองค์นี้ถูกเก็บไว้ในพื้นที่ ที่ค่อนข้างจะเปิด ไม่ใช่ถูกเก็บไว้ในหีบ ลักษณะของเส้นสายต่างๆก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีคราบปูนขาวขึ้นมานะครับ ตามซอกแขน ตามข้างแขน ตามใต้ฐาน ซึ่งเป็นลักษณะธรรมชาติของ พระสมเด็จที่สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ ลักษณะของพิมพ์ทรงของพระยุคปลาย จุดสังเกตอันดับแรกก็คือต้องมีเส้นบังคับพิมพ์ ด้านขวา ด้านบน แล้วก็ด้านซ้าย ด้านซ้ายวงการพระเขาเรียกว่าเส้นวาสนา ในสมัยก่อน ก็มีการโปรโมทกันว่าพระองค์ไหนที่มีเส้นวาสนา สวยๆ ก็จะเป็นพระที่มีราคาแพงหลักล้านนะครับ อันดับที่สองที่จะต้องดูก็คือการนั่ง พระยุคปลายการนั่งจะเห็นหน้าแข้งซ้ายเล็กคมชัด แล้วก็จะมีพระบาทซ้ายตรงหัวเข่าขวานะครับ แต่ที่ลืมไม่ได้ก็คือต้องมีเส้นชายจีวร เส้นชายจีวรจะมีเฉพาะพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เท่านั้น อันดับที่3มาดูตรงฐานสิงห์นะครับ หัวฐานสิงห์จะเชิดขึ้นทั้งสองข้าง คมขวัญ บางพิมพ์อาจจะแอนตกท้องช้างเล็กน้อยนะครับ อันดับที่4ก็มาดูตรงฐานล่างสุด ซึ่งปลายฐานด้านขวาจะตัดเฉียงกว่าปลายฐานด้านซ้ายนะครับ อันดับที่5ก็มาดูตรง ร่องยุบตัวตรงกลางฐานล่างสุด ซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์นะครับ หัวใจสำคัญในการศึกษาสะสมในยุคปัจจุบันเราจะไม่ดูความเหมือน ไม่ดูในเรื่องตำหนิพิมพ์ทรง โดยเอาพระองค์เดียว มาชี้ตำหนิชี้ความสูงความต่ำ ชี้เส้นสายตรงจุดนั้นจุดนี้นะครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่า จากการที่เรียนรู้กันมา จาก ความรู้ในเชิงวิทยาศาสตร์ พระสมเด็จที่มีเนื้อปูนเปลือกหอยเป็น ส่วนผสมหลักในการสร้าง จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตลอดเวลา และก็แต่ละองค์ก็จะ ไม่เหมือนกัน จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่แตกต่างกันไป มาดูด้านหลังนะครับเราเจอหลังที่มีลักษณะแบบนี้ก็ต้องเก็บนะครับเพราะว่าเป็นลักษณะของธรรมชาติ เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็มีบิดมีเบี้ยวไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนบรรทัด ตามขอบก็มีรอยปีรอยแยกนะครับ ตรงพื้นหลังก็มีรอยปูไตรอยหนอนด้น แล้วก็พระองค์นี้เป็นพระที่ มีการลงรักมาก่อนนะครับถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆัง ด้านข้าง ขอบลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นการตัดขอบด้วยมือ เราเห็นร่องรอยของการสไลด์ของก้อนมวลสารที่ปลายตอกปลายมีด เวลาตัด เคลียร์ไปถูกนะฮะ นอกจากนั้นก็ยังมีปูนที่งอกขึ้นมาซ่อมแซมตาม รอยปีรอยแยก ด้านใน องค์พระก็ งดงามเส้นสายสมบูรณ์นะครับ ไล่มาตั้งแต่พระเกศ ซึ่งแกะได้อ่อนช้อย แล้วก็พาดซุ้มออกไป พระพักตร์ค่อนข้างจะใหญ่เหมือนผลมะตูมนะครับ ลำคอมีความสูง สอดรับกับหน้าอกที่นูนเด่น ซอกแขนลึกวงแขนบากเป็นธรรมชาติ พระบาทซ้ายเห็นชัดเจนตรงนี้นะครับ เส้นชายจีวรก็เห็นชัดเจน ฐานสิงห์เล็กคมชัดตามตำรา ฐานล่างสุดเราเห็นร่องยุบตัวเป็นแนวยาวชัดเจน อันนี้เป็นจุดที่เราต้องมาพิจารณาพิมพ์ทรงโดยรวมนะครับ ภาพนี้เป็นภาพองค์เต็มด้านหน้านะครับ เป็นพระที่มีเส้นสายสมบูรณ์งดงาม ธรรมชาติของความเก่าชัดเจน ธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็ปรากฏให้เราเห็น เป็นพระที่มีการลงเหล็กไหลเหล็กน้ำพีนะครับ แล้วก็เป็นพระที่มีการลงรักมาก่อน ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆัง ด้านหลังก็เป็นหลังที่มีความมาตรฐานเป็นหลังกระดานนะครับ ในวงการพระสมเด็จ ที่เซียนโปรโมทขึ้นมา จะชอบหลังที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนหลังที่มีสัญลักษณ์ต่างๆเซียนเขาไม่เล่นกัน ตอนนี้เรามาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงไปด้วยกันครับ ภาพนี้เป็นภาพใบหน้านะฮะ เราเห็นร่องรอยของเหล็ก ไหลเงินยวงนะครับ แล้วก็เห็นร่องรอยของรักเก่า ที่ยังติดอยู่ เนื้อหามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ สีสันหลากสี ในสีเข้มก็ยังมีสีอ่อน ในสีอ่อนก็ยังมีสีเข้ม จุดนี้เป็นจุดที่เราต้องนำมาสังเกต โดยเฉพาะเรื่องของสีสันนะครับ ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงพระเกศ ซึ่งพาดซุ้มออกไป เส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ ฝ้าขาวๆที่เราเห็นก็เป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมา สีสันด้านบนออกจะเป็นสีเข้มๆ ตรงนี้ก็มีสีขาวผสมปนเปกันไป มีทั้งขาวใสขาวขุ่น สีน้ำตาลก็น้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อน อันนี้เป็นลักษณะของ ธรรมชาติของพระแท้นะครับ ภาพนี้เป็น ภาพของบริเวณหน้าอกนะครับ รักแร้ซ้ายจะบางกว่ารักแร้ขวา เป็นลักษณะของแม่พิมพ์ สีขาวๆที่เราเห็นก็เป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมาค่อนข้างจะหนานะครับ ตรงซอกแขนก็เช่นเดียวกัน ปูนที่งอกเป็นลักษณะหนาแบบนี้ก็ต้องใช้ระยะเวลาที่นานพอสมควรนะครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพของวงแขนนะฮะ แสดงถึงความเป็นธรรมชาติของภาคเก่า สีขาวของปูนในสมัยก่อน ก็มีการเรียกว่าเป็นแป้งรองพิมพ์ แต่ความจริงไม่ใช่นะครับ มันเป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมา จากเนื้อพระสมเด็จข้างในนะครับ ท่านใดที่ยังติดปากเรื่องแป้งรองพิมพ์อยู่ ก็พยายามเปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนความคิดนะครับ พยายามพูดให้มันมีหลักวิทยาศาสตร์ ภาพนี้เป็นภาพหัวเข่าซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวรนะครับ ตรงนี้เป็นเม็ดเหล็ก ตรงนี้เป็นเศษว่าน เศษลักนะครับ ภาพนี้เป็นภาพหัวเข่าขวา ตรงนี้เป็นรูปร่างของพระบาทซ้ายนะครับ เศษว่านก็ยังติดอยู่ชัดเจน ภาพนี้เป็นภาพฐานบัวนะครับ ตรงนี้เป็นลักษณะของกลุ่มเหล็กนะครับ เส้นสายก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ สีสันก็หลากสีปะปนกันไป ซึ่งเป็นธรรมชาติของพระเก่า ภาพนี้เป็นเส้น ฐานวัวนะครับ มวลสาร ประเภทจุดดำจุดแดงก็ยังซ่อนอยู่ในเนื้อนะครับ แล้วก็เรายังเห็นพวก จุดสีขาวของผงวิเศษผงพระพุทธคุณด้วย ภาพนี้เป็นภาพของฐานสิงห์นะครับ ตรงนี้เป็นลักษณะของ เศษว่าน ตรงนี้เป็นลักษณะของดินกำแพงนะครับ มีร่องรอยของรักเก่าที่ยังติดอยู่ พระสมเด็จที่มีรักติดอยู่ ถ้าเจอก็ต้องเก็บนะครับ เพราะว่ามีโอกาสแท้เกิน 80% ภาพนี้เป็นฐานสิงห์ฝั่งซ้ายนะครับ สังเกตดูเส้นสายนะฮะ นอกจากมีความพลิ้วแล้ว สีสันก็ยังมีหลากสีนะครับ ภาพนี้เป็นภาพฐานล่างสุด ด้านขวา ซึ่งตามแม่พิมพ์ จะตัดเฉียงกว่า ด้านซ้าย เนื้อพระสมเด็จที่มีความแท้ความเก่า เวลาเรามองแล้ว เราจะรู้สึกว่ามีชีวิตชีวา มีมิติ มีธรรมชาติที่น่าค้นหา ไม่เหมือนภาพปลอมภาพเลียนแบบ เนื้อหาจะแข็งกระด้าน เหมือนเราดู ปูนขาว ดูปูนปลาสเตอร์ ภาพนี้ก็เป็นหัวฐานล่างสุดฝั่งซ้าย ปลายฐานจะตัดตรงกว่าฝั่งขวา สีสันก็เป็นธรรมชาติ พระสมเด็จที่เลียนแบบสีสันจะเป็นโทนสีเดียว แต่พระที่มีความเก่า มีธรรมชาติขององค์พระที่ดี สีสันก็จะปะปนกันไป มีหลากสี ที่เราเห็นตรงนี้เป็นลักษณะของรักเก่านะครับ ภาพนี้เป็นภาพด้านขวาขององค์พระ ตรงนี้เป็นพื้นคูหา ตรงนี้เป็นแขนขวานะครับ ก็มีปูนงอกขึ้นมา ค่อนข้างจะหนา แล้วก็เห็นร่องรอยของรักเก่าที่ยังติดอยู่ ภาพนี้เป็นภาพเส้นซุ้มบน ฝั่งขวานะครับ ถ่ายให้เห็นถึงความเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จที่มีความเก่า แล้วก็เนื้อพระที่มี ลักษณะพิเศษของ เฉพาะเนื้อพระสมเด็จนะครับ เนื้อพระสมเด็จก็ ไม่มีพระแบบอื่นที่จะมาเลียนแบบได้นะครับ ถ้าเรา แยกแยะ ธรรมชาติของเนื้อพระเป็น ก็จะมีโอกาสได้พระแท้มาครอบครองบูชานะครับ เวลาส่องไป จะมีชีวิตชีวา มีความสดชื่น มีความหนึบนุ่มอยู่ในองค์พระ แต่ถ้าพระเลียนแบบเนื้อหาจะแข็งกระด้าง เหมือนเราดู ปูนปลาสเตอร์ประมาณนี้นะครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพเส้นซุ้มบนฝั่งซ้ายขององค์พระ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทั้งใน และนอกเส้นซุ้มก็มีให้เห็นนะครับ ภาพนี้เป็นภาพฝั่งซ้ายของพระ ตรงนี้เป็นแขนซ้ายนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นคูหา ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม สังเกตดูโทนสีนะฮะ ไม่เหมือนกัน ไม่เป็นโทนสีเดียวกันทั้งองค์นะครับ ภาพนี้เป็นภาพด้านหลัง เป็นจุดที่เราต้องมาดูนะฮะ ดูตามขอบตามมุม เพราะว่าพระแท้พระเก่า ต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบตามมุม ถ้าองค์ไหน ขอบเรียบตึง เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด ก็ต้องคิดไว้ก่อนว่า ไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคนะครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพตรงขอบตรงมุม ที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็นนะครับ เนื้อก็มีสีขาวขุ่นของปูนที่งอกขึ้นมา งอกทับลัก งอกทับมวลสารต่างๆนะครับ ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึง ลักที่ลงไว้แต่ยังหลุดไม่หมดนะครับ ตรงนี้เป็นดินกำแพง ตรงนี้เป็นลักษณะของเหล็กนะฮะ ภาพนี้ก็ถ่ายเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบตามมุม ถ้าเราเจอพระสมเด็จที่มีรอยปริรอยแยกตามขอบตามมุมลักษณะแบบนี้ ก็ต้องเก็บนะครับ เพราะว่าเป็นลักษณะของ พระเก่า ภาพนี้เป็นภาพตรงมุมด้านล่าง ซึ่งเราจะมาหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ สีดำๆที่เราเห็น ก็เป็นสีของรักเก่าที่ยังหลุดไม่หมด แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาทับนะครับ ตอนนี้เรามาดู องค์พระด้วยกล้องกระขยายสูงไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากใบหน้า เฉพาะใบหน้าก็มีสีสันหลากหลายนะครับ ส่วนมวลสารที่เราเห็นก็มีประเภทเหล็กไหลอยู่ตรงนี้ แล้วก็เศษว่านเก่า เศษรักเก่า ลำคอค่อนข้างจะสูงนะครับ สอดรับกับหน้าอกที่นูนเด่น ซอกแขนลึก ในซอกแขนก็มีการงอกปูน ไม่ใช่เป็นแป้งรองพิมพ์ที่เขาเรียกกันนะครับ เป็นปูนที่งอกขึ้นมาจากโกงพระ ความเก่า ก็ทำให้เส้นสายมีความพลิ้วนะครับ การศึกษาสะสมในยุคปัจจุบัน ก็ต้องศึกษา อิงในหลักของวิทยาศาสตร์ หลักของธรรมชาติวิทยา แล้วก็ ประวัติความเป็นมา ในการสร้างพระสมเด็จนะครับ มีประวัติความเป็นมาที่ระบุได้ว่าพระสมเด็จมีการสร้าง เป็นจำนวนมากนะครับ โดยเฉพาะในสมัยรัชกาลที่ 4 ซึ่งมีวาระสำคัญ หลายวาระ แต่ละวาระก็สร้างพระจำนวน ไม่ต่ำกว่า 84,000 องค์นะครับ ท่านอาจจะสงสัยว่ามีการสร้างกันได้ยังไง ก็ขออธิบายไว้ว่าเป็น ลักษณะของ การสร้างเพื่อวาระสำคัญของประเทศสยาม ดังนั้น ขุนน้ำขุนนางทั้งหลายที่มีข้าทาสบริวาร ก็จะเป็นผู้รับผิดชอบในการ สร้างพระ นะครับ ตระกูล นี้อาจจะรับผิดชอบในการสร้างพระ 10,000 องค์ อีกตระกูลอาจจะรับผิดชอบในการสร้างพระ 5,000 องค์ ก็หลายๆตระกูล ก็ สร้างได้ครบจำนวน 84,000 องค์นะครับ เมื่อสร้างเสร็จก็นำไปให้ สมเด็จพระพุทธยานโตปลุกเสก นะครับ ประเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์กันครับ ตอนนี้ก็อยู่ด้านหลังแล้วนะครับ อันดับแรกที่เราดูก็ต้องดูตามขอบตามมุมนะครับ ดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือเปล่า จากนั้นเราก็จะมาดูตรงพื้นผิวนะครับ ว่ามีความสูงความต่ำไหม มีปูนงอกขึ้นมาไหมนะครับ ส่วนเรื่องมวลสารต่างๆ ก็ไม่ใช่เป็นจุดสำคัญในการศึกษาในเรื่องของความแท้ความเก๊นะครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่าพระสมเด็จแต่ละองค์มวลสารก็แตกต่างกันไป พระสมเด็จแต่ละครั้งแต่ละพิมพ์ แต่ละคราว มวลสารก็แตกต่างกันไปนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ อย่างเช่นพื้นผิวในช่วงนี้เราเห็นความสูงความต่ำชัดเจน เห็นร่องรอยของรักเก่าชัดเจนนะครับ พระสมเด็จที่มีรักเก่าก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จวัดระฆัง ซึ่งคนโบราณได้คิดวิธีนำเอาธรรมชาติต่างๆ เช่นยางไม้ น้ำว่าน น้ำลักมาคุมองค์พระไว้เพื่อรักษาเนื้อพระให้คงทนถาวรอยู่ไปนานๆนะครับ พระองค์นี้ก็มวลสารค่อนข้างจะโอเคนะครับ ที่ไม่ค่อยได้ชี้ชัด ก็เพราะว่าไม่ได้เป็นหัวใจสำคัญในการพิสูจน์ความแท้ของเก๊นะครับ จุดสำคัญที่สุดก็คือความเก่า เราศึกษาพระสมเด็จที่มีอายุการสร้างเกิน 150 ปี เราก็ต้องศึกษาในเรื่องของความเก่า ศึกษาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ด้วยการศึกษาธรรมชาติขององค์พระที่ปรากฏให้เราเห็น ตอนนี้เราก็จะลงไปใน ตรงมุมล่างสุด เพื่อที่จะหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ เป็นการพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์ พิสูจน์ความเก่าของ เนื้อพระสมเด็จ ที่ สร้างโดย เนื้อปูนเปลือกหอย ว่าจะมีความเก่าถึงยุคหรือไม่ เราจะหยดน้ำยาตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ลงไปแล้ว เป็นการพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์ พิสูจน์ความเก่าของเนื้อปูนเปลือกหอย ซึ่งเป็นส่วนผสมหลัก ในการสร้างพระสมเด็จ ถ้าพระองค์นี้เป็นพระที่มีความเก่าถึงยุค แล้วก็มีเนื้อปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง น้ำยาที่หยดลงไปก็จะเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ แล้วก็จะมีฟองอากาศขึ้น แต่ถ้าพระองค์นี้เป็นพระ อายุไม่ถึงยุค เป็นพระที่ ไม่ได้สร้างด้วยเนื้อปูนเปลือกหอย เช่นสร้างด้วยเรซิน สร้างด้วยปูนปลาสเตอร์ สร้างด้วยปูนซีเมนต์ น้ำยาที่เราหยดลงไปก็จะไม่เกาะบนองค์พระ จะกระจายหายไป ตอนนี้เรากำลังลงไปดูว่า น้ำยาที่เราหยดลงไปเมื่อตะกี้ จะมีลักษณะแบบไหนนะครับ ตรงนี้เป็นดินสีเขียวนะครับ ลักษณะของผิวตรงนี้จะมีความสูงความต่ำชัดเจน ตอนนี้ใกล้จะถึงในตำแหน่งที่หยดน้ำยาแล้วนะฮะ ปรากฏว่าน้ำยาเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ แล้วก็มีฟองอากาศขึ้น ก็แสดงว่าพระสมเด็จองค์นี้ เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็มีปูนเปลือกหอยเป็น ส่วนผสมหลักในการสร้าง ซึ่งตรงกับคำโบราณที่ครูบาอาจารย์ท่านเรียกพระสมเด็จว่า พระปูนปั้น ซึ่งหมายถึงพระที่สร้างจาก ปูนเปลือกหอยนะครับ เมื่อพิสูจน์ทราบเสร็จ ก็ต้องรีบเช็ดน้ำยาออก เพราะว่าถ้าทิ้งไม่นานน้ำยาก็จะกัดเนื้อพระ ทำให้พระมีความด่าง สีไม่เท่ากัน หลังจาก ถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกแล้ว เราก็มาดูด้านหน้ากันต่อ มาดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของพระสมเด็จที่ ผ่านการเช็คว่ามีอายุเก่าถึงยุคนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้มด้านขวา ตรงนี้เป็นเม็ดทองคำนะครับ ตรงนี้ก็ใช่นะครับ พระสมเด็จองค์นี้มีทองคำปรากฏให้เราเห็น ก็แสดงว่ามีความโดดเด่นในเรื่องของโภคทรัพย์ เนื้อหาบริเวณนี้ก็มีความสูงความต่ำนะครับ พื้นที่ส่วนที่ต่ำ จะมีปูนงอกขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ ส่วนพื้นที่ที่มีความสูง ก็เป็นเนื้อใสๆแบบนี้นะครับ พระสมเด็จที่มีปูนงอกขึ้นมาค่อนข้างจะหนาแบบนี้ ก็บ่งบอกว่าเป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็ลักษณะการเก็บ ก็เป็นลักษณะการเก็บในสภาพแวดล้อมที่มีความชื้นพอสมควรนะครับ มีน้ำในอากาศเยอะ ซึ่ง สิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวเร่งในการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของพระสมเด็จ สีน้ำตาลที่เราเห็นก็เป็นลักษณะสีของ น้ำรัก แล้วก็ สภาพแวดล้อมในการเก็บทำให้เกิดสีแบบนี้นะครับ ถ้าเราตัดปัญหาในเรื่องของราคา พระสมเด็จ เลิกคิดในเรื่องของพระราคาหลักล้าน เราก็จะศึกษาสะสมได้ง่ายขึ้น ไม่จำเป็นต้องเอาพระไปให้ คนที่จะซื้อดู ซึ่งเป็นเซียน เขา ปฏิเสธที่จะซื้อ เขาก็ตีพระของเราว่าเก๊ นะครับ เซียน ตีพระเราว่าเก๊ แต่ความจริง พระของเรา อาจจะเป็นพระแท้ก็ได้ ทั้งนี้ก็เพราะว่ากว่าจะหาขึ้นไปให้เซียนดู เราก็ต้องหาพระที่มีความคล้ายความเหมือนของเซียน นะครับ เมื่อพระที่มีความคล้ายความเหมือนของเซียน จะเป็นพระเก๊ได้ยังไง เซียนเขาปฏิเสธที่จะซื้อ เขาก็ต้องบอกว่าพระเราเป็นพระที่ เก๊ ผิดเนื้อผิดพิมพ์นะครับ เมื่อเราตัดตรงนี้ได้ ปัญหาเรื่องพระเก๊ก็ไม่มี ทั้งนี้เพราะเราไม่ได้เอาพระไปขาย ให้เซียนนะครับ พระจะราคาถูกราคาแพง อยู่ที่ ว่าเจ้าของพระมี power หรือเปล่า แล้วก็ลูกค้าเป็นมหาเศรษฐีหรือไม่ เราเป็นมนุษย์เงินเดือน หาเช้ากินค่ำ ไม่รู้จักเศรษฐี ดังนั้นก็หมดโอกาสที่จะขายพระในราคาแพงๆนะครับ ทั้งหมดนี้ก็อยู่ที่วาสนา นะครับ พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม เป็นพุทธศิลป์ยุคปลาย เป็นพระที่จำลองพุทธศิลป์มาจาก พระพุทธรูปยุคสุโขทัยนะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง ธรรมชาติของพระชัดเจน เห็นทั้งความเก่า เห็นทั้งการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ตลอดจนมวลสารต่างๆ ก็มีครบครัน ใครได้ครอบครองบูชา ถ้าเป็นคนที่มีศีลมีธรรม มีทานมีภาวนา ชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรือง ประสงค์สิ่งใดก็สมปรารถนานะครับ